อันนี้ พระนอนใหญ่นะ เขาพระอังคารครับผม สาธุสาธุ ที่นี่คือเขาพระอังคารเนาะเขาที่ว่าเขา ที่ภูเขาไฟที่ดับแล้วว่าเนาะ เขาพระอังคาร เพิ่งจะมา ครั้งแรกครับผมนี่แหละมาแล้วจ้า ไปกันจ้านี่เขา วัดเขาพระอังคารเนาะนี่จะมี ด้านหน้าก็จะมีพระนอนใหญ่คือ ปรางวันอังคาร นี่ด้านหน้าเนาะด้านหน้าเพราะว่าเราขึ้นทางนู้นจะเป็นด้านข้าง โอเคจ้า เข้าไปกราบไหว้พระประธานด้านในเนาะ ไปกันครับผม อืมสาธุสาธุ ภาพวาดฝาผนังเนาะ เรื่องราวของ พระเวสสันดรชาดก สาธุ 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 ธรรมชาติ ร่มรื่นครับแล้วลมพัดเย็นดีมากๆเลย ด้าน บริเวณโดยรอบวัดก็จะ มีพระประธาน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งเรียงรายเป็นกำแพง ครับผม ที่นี่ก็จะเป็น วัดเขาพระพระอังคารเนาะ เป็น ภูเขาที่ ไฟดับแล้วเป็นภูเขาไฟก็เรียกว่าภูเขาไฟที่ดับแล้ว แต่ จะ ลุกขึ้นมาตอนไหนไม่ทราบครับผม ในตำนาน นานมาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะ สร้างขึ้นมาก็คงจะ นานแล้วล่ะ ก็สวยดีครับผมก็จะมีพระองค์พระประธานนั่งเรียงรายเป็นกำแพงอยู่ด้านนอก <coughs> เป็นไงบ้าง เข้าไปไหว้พระข้างในเลยครับ พระประธาน โอ้ยลมเย็นดีมากเลย ไปต่อจ้า เออด้านนี้เป็นอะไรเนาะ เราก็ผ่านมาไม่ได้เข้าไปด้วย ธรรมจักร ด้านนู้นก็จะมีองค์พระปฏิมากรองค์ใหญ่เนาะ อันนี้ เป็นวิหารอะไรเอ่ย ลองขึ้นไปชมกันดูครับผม ไหนๆได้มาแล้ว อ๋อเป็นองค์พระประธานเนาะ พระประธานก็คือองค์พระศรีอริยเมตไตรครับผม สาธุ พระศรีอริยเมตไตร วิหาร
แม่ขึ้นไม่ไหวเลย
พระศรีอริยเมตไตรครับผม
แค่ตีบันได นะ ขึ้นทางนู้นไม่ไหวก็ได้ตีบันไดพระพุทธรูป
ยังกินได้ ยังจะไปขึ้นอยู่
โอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวดูปวดขา
อันนี้ด้านหลังพระอุโบสถเนาะด้านหลังพระอุโบสถจะมีพระ ปางพระวันวันอังคารนอนสีเหลือง ห่มผ้าสีเหลือง สวยงามนะแต่องค์ของท่านเป็นสีขาว แล้วก็จะมีปางเปิดโลกอยู่ด้านหน้า แกะด้วยสิ หินศิลา ครับ นี้ก็จะเป็นวิหารรอยพระพุทธบาท วิหารรอยพระพุทธบาท สาธุ สาธุสาธุครับผม เข้ามาในนี้รู้สึกว่าจะเย็นตาเลยเนาะ องค์พระประธานปราง คล้ายๆกับปางปฐมเทศนา สั่งสอนธรรมเนาะแล้วก็ รอยพระพุทธบาทครับผม สวยมาก เรียกว่าสร้างได้สวยสวยมากๆเลยเนาะ นี่เป็นพระอุโบสถ ด้านซุ้มประตูด้านหลังนั้นก็จะไม่ใช่ซุ้มประตูเนาะเป็นซุ้มของพระ รอยพระพุทธบาทพร้อมทั้งพระประ ปางประธานพรแล้วก็ตรงนี้เป็น วิหารของพระพระศรีอริยเมตไตรเนาะ ธรรมชาติร่มรื่น ครั้งแรกที่ได้มาจริงๆครับยอมรับเลย ก็เรียกว่าธรรมชาติสดสวย ดีจริงๆ โอเคครับผม ก็เป็นบุญที่ได้มาเนาะเป็นภูเขาไฟที่ ดับแล้ว เขา พระอังคาร บุรีรัมย์ได้ยิน แต่เราขานกันมาแล้วก็ดูใน <coughs> สารคดีพร้อมทั้ง อื่นๆเนาะ ที่เขาเสนอมา นี่จะเป็นด้านหน้าเนาะด้านหน้าที่เข้าไปไหว้ กราบไหว้พระประธานเนาะ สาธุสาธุสาธุ ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ